นี่ก็คือผักบุ้งนานะครับที่พวกเราไปเก็บมานะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะทำผักบุ้งดองนะครับง่ายๆสไตล์เราเลยครับเริ่มต้นที่ผักบุ้งนะครับแล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกครับตามด้วยเกลือนะครับ2ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดต้มสุกนะครับใส่แค่นี้พอทีนี้ก็ทำการคั้นได้เลยครับขยำเลยครับ แต่ถ้าเกิดผักบุ้งยาวๆแบบนี้นะฮะวิธีง่ายๆก็คือหักครึ่งเลย แล้วก็ขยำได้เลยครับ ขยำแรงๆเลยนะฮะไม่ต้องกลัวช้ำนะฮะหลังจากที่คั้นส้มผักไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาคั้นผักบุ้งดองนะฮะ <laughs> เมนูบ้านๆแบบนี้ทำไม่ยากหรอกคุณการทำผักบุ้งดองแบบนี้นะครับควรจะใช้ผักบุ้งนานะไม่ใช้ผักบุ้งจีนนะครับ <laughs> เอาละครับผักบุ้งของเรานุ่มแล้วครับดูสิคุณกินกับน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกตาแดงโคตรอร่อยอ่ะทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มนะครับไม่ต้องให้เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ต้องให้เค็มมากนะครับเอาละแค่นี้ก็ได้แล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมเมนูบ้านๆแบบนี้นะฮะไม่จนจริงไม่ได้กินนะครับ แล้วก็เติมน้ำสะอาดต้มสุกนะครับนี่ครับแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับผมง่ายปะผักบุ้งดอง เอาละครับผักเสี้ยนที่เราตากแดดไปนะครับตากผักเสี้ยนแค่พอสลดนะครับนี่นะครับแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการขยำเกลือนะครับ ก็คือการล้างความเหม็นเขียวของผักเสี้ยนนั่นนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือครับเกลือสมุทรนะจ๊ะไม่ใช่เกลือดินสอ <laughs> น้ำจักหน่อย ขยำตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ก็จะใช้พลังงานเยอะหน่อยนะครับในการขยำนะครับ <laughs> ขยำไปเรื่อยๆฮะ ล้างความเหม็นเขียวนะครับของผักเสี้ยนนะจ๊ะ ขยำเกลือครั้งที่2ครับ ขยำสัก2ครั้งนะครับ เอาละครับผักเสี้ยนของเราเริ่มนุ่มแล้วนะครับแล้วก็ความเหม็นก็ลดลงแล้วครับ เอาละครับเมื่อเราล้างผักเสี้ยนของเราแล้วนะครับน้ำดองผักเสี้ยนก็ทำไม่ยากนะครับนี่คือน้ำซาวข้าวนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับจะใช้น้ำซาวข้าวเหนียวหรือว่าน้ำซาวข้าวเจ้าก็ได้ครับแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวก็ได้เช่นกันนะครับนี่คือเกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ และตัวนี้ก็คือน้ำตาลนะครับ1ช้อนโต๊ะเช่นกัน คนให้ละลาย อันนี้ยังมีเม็ดข้าวอยู่เลยนะครับ เอาละฮะคนจนทุกอย่างละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ รสชาติให้เค็มนำนะครับแล้วก็หวานปลาแรมปลาแรมนิดเดียวนะครับทีนี้เราไปดองกันได้แล้วครับ แล้วก็ทำการบรรจุใส่โหลนะครับใครมีโหลพลาสติกก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เทน้ำดองที่เราผสมไว้นะครับ ทีนี้ก็ดองไว้ในที่ร่มนะครับหรือว่าบางคนจะนำไปตากแดดก็ได้นะครับดองไว้เนี่ย 2-3 วันก็ได้กินแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับนี่ครับผมผลงานของเรานะครับครบเวลาแล้วครับกับผักเสี้ยนดองนะครับนี่คือผมดองไว้3วันนะมาดูกันครับ นี่ครับ เป็นไงสีสวยปะ สีสวยมากทีนี้ก็ต้องชิมกันสักหน่อยนะครับ ชิมซิว่าความเปรี้ยวได้ที่หรือยัง ความเปรี้ยวได้ที่ครับเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนะครับทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยนะครับเพราะว่าเราจะกินกับน้ำพริกนะจ๊ะ นี่ครับท่านผู้ชมว้าว <laughs> ถ้าเปรี้ยวได้ที่แบบนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยครับก็สามารถนำเข้าตู้เย็นได้แล้วนะครับจะได้เก็บไว้กินนานๆนะครับไป ทีนี้เรามาคั้นส้มผักของเราได้เลยนะครับผมใช้กะหล่ำ1หัวนะครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับครึ่งกิโลนะครับเราจะคั้นกะหล่ำก่อนนะครับด้วยเกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะทำการคลุกเคล้ากะหล่ำของเราก่อนเลยครับตอนนี้คลุกเคล้ากับเกลือก่อนนะครับอย่าเพิ่งบีบแรงนะเดี๋ยวผักแตกหมดนะครับ แล้วก็โรยเกลืออีก1ช้อนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก่อนที่เราจะขยำนะครับ เอาละครับพอเราคลุกเกลือกับกะหล่ำนะครับไปสักพักเนี่ยเห็นไหมครับกะหล่ำก็เริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับทีนี้เราก็ลงต้นหอมได้เลยครับต้นหอมครึ่งกิโล กะหล่ำ1หัวทีนี้ก็โรยเกลืออีก1ช้อนครับ อ่ะ ช้อนครึ่ง คลุกเคล้านะครับสองอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับ เอาละเมื่อกะหล่ำกับต้นหอมเข้ากันได้ดีแบบนี้นะครับทีนี้ก็ถึงเวลาของการคั้นแล้วนะครับผมค่อยๆบีบไปนะครับการคั้นแบบนี้นะครับจะลดความขื่นขมนะครับความเหม็นหืนของต้นหอมนะครับคั้นจนกว่าต้นหอมของเราจะนุ่มเลยนะครับ เอาละผักของเรานุ่มแล้วครับนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม พอนุ่มแล้วเราก็เปิดน้ำใส่เลยครับ ทีนี้ก็ทำการล้างความเค็มของเกลือนะครับสัก2น้ำก็พอนะครับ ทีนี้ก็ชิมดูสักหน่อย ล้างเกลือแค่2น้ำก็พอครับ เมื่อเราคั้นผักของเราจนนิ่มแบบนี้นะครับทีนี้ก็ทำการหมักได้เลยครับเริ่มต้นที่เกลือ1ช้อนชาพอน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับ1ช้อนชาพอแล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าวนะครับ แค่นี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับสำหรับคนที่ชอบผงนัวจะใส่ผงนัวตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากบางคนนะครับจะใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมแทนน้ำซาวข้าวก็ได้เช่นกันนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากหรอกครับเอาไว้กินกับน้ำพริกอร่อยๆทีนี้เราก็ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อ การหมักแบบนี้ไม่เอาเค็มมากนะครับขนาดนี้ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปบรรจุใส่โหลกันเลยครับ ทีนี้เราก็ทำการบรรจุใส่โหลแก้วนะครับ ใครไม่มีโหลแก้วก็จะใช้โหลพลาสติกก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ดองไว้นะครับคืนสองคืนก็ได้กินแล้วครับการคั้นผักส้มแบบนี้นะครับจะเปรี้ยวเร็วนะกินกับน้ำพริกโคตรอร่อย ทีนี้ก็ปิดฝาครับ ทิ้งไว้สักคืนสองคืนก็ได้กินแล้วนะครับผมพอเปรี้ยวแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็นนะครับเอาละครับผักดองของเราครบ2วันแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับ แชง แค่นี้ก็ได้ที่แล้วนะครับดองแบบนี้ได้กินไวนะครับนี่แหละครับกิมจิเมืองไทยง่ายๆนะครับ <laughs> กินกับน้ำพริกโคตรอร่อยอะ ดองไว้2คืนนะครับทีนี้เรามาชิมกันครับผมดูสิครับ ผักกรอบนะครับแล้วก็เริ่มมีความเปรี้ยวเล็กๆแล้วครับผมผักดองแบบนี้นะครับคุณผู้ชม จิ้มกับน้ำพริกตาแดงนะคุณเอ้ย หอยขมซะหน่อย หอยขมลวกนะครับ ดูครับเด็ดหางออกหน่อยนะฮะ <laughs> แต่บางคนก็ไม่เด็ดนะจำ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  ตามด้วยผักดองนะครับ แซ่บเสร็จแล้วครับนี่ครับกับผักดองง่ายๆสไตล์เรานะครับผมความเปรี้ยวกำลังดีนะครับดองแค่2คืนก็ได้กินแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมคั้นส้มผักกินกันบ้างนะครับอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ